กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านพระเหรียญยอดนิยมนะครับ อี พี สี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็เพิ่งกลับถึงบ้านนะครับ พอดีว่าติดธุระช่วงเช้านะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ ขอคนกดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ รวมถึงรายการคนรักพระสมเด็จนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ องค์ละเจ็ดร้อยบาทนะครับ สามองค์ สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นแผ่นปั๊มนะครับ แผ่นปั๊มหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ นี่ครับ เป็นแผ่นปั๊มปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ นี่ครับ สำนักไตรลักษณ์นะครับ นี่ครับ เป็นแผ่นปั๊มของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ สวยมากครับพี่นะ แผ่นปั๊มเดิมๆเลยนะครับ แผ่นปั๊มเดิมๆเลยด้านหลังเนี่ยเป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นหลังแม่แบบนะครับ นี่ครับ นี่เป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ นี่ครับ สามารถนำไปติดรถนะครับ ติดบ้านได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นของสิริมงคลนะครับ ลาภยศ ลาภผลพูนทวีนะครับ พี่ๆนะครับ องค์ต่อมานะครับ สามองค์ สองพัน บาทนะครับ พี่นะ ใครชอบรายการไหนติดต่อได้เลยนะครับ องค์เดียว เจ็ดร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พี่ๆนะครับ องค์นี้ครับ สภาพสวยนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานปีหนึ่งห้านะครับ นะครับ เป็นพระเหรียญดีปีหนึ่งห้านะครับ พี่นะ นี่สวยๆเลยนะครับ พี่ๆองค์นี้นะครับ องค์ต่อมานะครับ ใครรับชมไม่ทันนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทาง ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ นะครับ องค์ต่อมานี้นะครับ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสวยๆเลยนะครับ มีเส้นเสี้ยนนะครับด้านหลังพื้นเหรียญนะครับมีเส้นเสี้ยนขนแมวนะครับ วิ่งเป็นแนวนอนนะครับเต็มเลยนะครับแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญขวัญถุงปีหนึ่งห้านะครับเหรียญได้พระบ้านๆมาเลยนะครับองค์นี้ นะครับสามองค์ สองพัน บาทนะครับชอบองค์ไหนติดต่อนะครับได้เลยนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ต่อมาเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อมุ้ยนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ นี่ครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับรูปหล่อปั๊มเนื้อทองเหลืองนะครับ อำเภอสามชุกวัดดอนไร่นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่นะ องค์นี้นะครับแบ่งไปนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ นี่ครับสำหรับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับองค์นี้ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อครูบาศรีวิชัยนะครับเหรียญครูบาศรีวิชัยองค์นี้นะครับ นี่นะครับออกวัดสวนดอกปีหนึ่งเจ็ดนะครับออกวัดสวนดอกปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เหรียญสภาพเก่าเก็บนะครับพี่นะแบ่งปันไปในราคาเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับปีหนึ่งห้านะครับออกวัดวังจิกนะครับ นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองปั๊มนะครับปีหนึ่งห้าออกวัดวังจิกนะครับองค์นี้นะครับ พระสวยพระเดิมนะครับ อุดกิ่งดังกังวานนะครับพี่ๆนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันไปเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักเก่าเลยครับพี่นะองค์นี้ไม่ทราบเกจิท่านใดปลุกเสกนะครับ แต่ดูเนื้อแล้วนะครับเป็นเนื้อเก่านะครับเป็นเนื้อเก่าเลยนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับเผื่อมีพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่พอจะทราบนะครับสามารถแบ่งปันไปได้เลยนะครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับสวยๆเลยนะครับพร้อมกรอบนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญเปิดโลกนะครับเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูวัดสะแกนะครับ นี่นะครับเหรียญเปิดเปิดโลกปีสามสองหลวงปู่ดูวัดสะแกนะครับ เหรียญสวยมากนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับสามองค์ สองพัน บาทนะครับพี่ นะครับต่อมาครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับสวยงามมากนะครับเหรียญนี้ครับ เป็นรุ่นพิเศษปีหนึ่งห้านะครับพี่นะปีหนึ่งห้านะครับทันอาจารย์ฟั่นนะครับ ปีหนึ่งห้านะครับเหรียญนี้สวยๆเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับได้มาเมื่อวานตอนเย็นนะครับองค์นี้นะครับมีชาวบ้านนำมาขายให้ที่บ้านเลยนะครับองค์นี้ครับ เป็นหลวงพ่อเนียมนะครับเป็นเหรียญเป็นอ่าเขาเรียกว่าเนื้อตะกั่วพิมพ์สองหน้าหลวงพ่อเนียมนะครับ นี่ครับขึ้นคาบขายเลี่ยมเก่าโบราณมาเลยนะครับอันนี้ นำมาขายให้ที่บ้านเลยนะครับพี่ๆนะองค์นี้ครับคือเก่าเก็บเลยครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยคือเป็นการเลี่ยมแบบโบราณเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเก่าเก็บเลยนะครับหลวงพ่อเนียมนะครับเอาเจ็ดร้อยบาท ครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินนะครับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ปีสองพันห้าร้อยครับเหรียญนี้ครับคือสวยเดิมมากนะครับนี่ สวยเดิมมากเลยครับพี่เหรียญนี้ครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเหรียญนี้นะครับ แบ่งปันไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็น หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับ สวยเดิมนะครับเก่าๆนะครับปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับเป็นพิมพ์ดีนะครับชื่อดีนะครับแล้วก็เนื้อแก่มวลสารนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ องค์นี้นะครับแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ไปที่ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาด้วยเป็นพระสมเด็จนางพญาหงส์ทองนะครับหลวงพ่อหมุนปลุกเสกนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ รุ่นอายุหนึ่งร้อยหกปีนะครับเป็นรุ่นไตรมาสนะครับปีสี่สามนะครับ นี่นะครับเป็นพระสมเด็จพญาหงส์ทองนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ องค์นี้แบ่งปันไปที่ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญพระครูสิงห์คุณธาดานะครับเหรียญพระครูสิงห์คุณธาดานะครับ นี่ครับเหรียญนะครับสวยๆเดิมๆนะครับเหรียญสวยๆเดิมๆนะครับ ด้านหลังนะครับมี รายชื่อเขียนว่าที่ระลึกนะครับอุปชา วัดบ้านทวนนะครับพี่ๆนะครับนี่ สวยๆเดิมๆครับพี่นะเหรียญนี้นะ นี่เป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับพี่ๆนะ เจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาท องค์ต่อมานะครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับพี่นะพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่เลยพี่นะเนื้อผงคุกลัก นะครับเนื้อผงคุกลักเก่ามากเลยพี่องค์นี้นะครับ นี่ครับเดิมๆเก่าๆเลยครับเก่ามากเลยนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท องค์นี้ก็เก่านะครับพี่นะเป็นพิมพ์คล้ายๆวัดสามปื้มนะครับพี่ นะครับเป็นพิมพ์คล้ายๆวัดสามปื้มนะครับแต่เป็นเนื้อผงคุกลักเก่าเลยพี่ นะครับด้านหลังเป็นยันแบบนี้ครับพี่ นี่ เป็นยันตัวมะอะอุนะครับมะอะอุนี่เป็นยันมะอะอุนะครับ เนื้อเก่าเนื้อสวยมากครับพี่เนื้อแบบนี้ครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับพี่นะครับนี่ พิมพ์เนื้อเก่ามากเลยครับพี่องค์นี้ครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาท องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญ เจ ดี นะครับเหรียญ เจ ดี นะครับนี่ครับ เหรียญ เจ ดี สร้างเมื่อพศสองสี่หกห้าครับพี่นะครับ นี่เหรียญสองสี่หกห้าเหรียญเก่านะครับพี่นะเหรียญเก่าเลยนะครับองค์นี้ครับ นี่เหรียญ เจ ดี แบบนี้ครับสองสี่หกห้าครับพี่นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท องค์ต่อมาครับพี่นะครับเป็นพระชัยนะพี่นะ เป็นพระชัยเนื้อสำริดนะครับนี่เก่ากึกเลยพี่นะสำพระชัยเนื้อสำริดเก่านะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบที่นะครับพี่นะเป็นพระชัยเก่านะครับ นี่ครับพระชัยเก่าแบบนี้เลยครับพี่นะครับน่าจะแถวแถว กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลประมาณนี้ครับพี่นะนี่ครับ นี่ครับพระชัยเก่านะครับองค์นี้ นะพระชัยเก่าเนื้อสำริดครับพี่องค์นี้ครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาท ต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อ ตะกั่วนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงนะครับพิมพ์ฐานสูงนะครับ องค์นี้ครับรุ่นนี้ออกวัดหนองหลวงนะครับถ้าเป็นหลวงพ่อเดิมเนี่ยแล้วก็พิมพ์ฐานสูงแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับหรือเนื้อตะกั่วเนี่ย ออกวัดหนองหลวงหมดนะครับพี่นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองหลวงนะครับรุ่นแรกครับพี่นะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือนะครับเหรียญหล่อหน้าเสือ หลวงพ่อน้อยนะครับเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ นี่นะครับน่าจะ นครปฐมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะนี่หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับเป็นเหรียญหน้าเสือนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะแบ่งปันนะครับจัดได้จัดนะครับพี่นะจัดได้จัดเลยนะครับ ต่อมานะครับพี่องค์นี้ครับเป็น เป็นพระพุทธชินราชครับพี่นะเป็นพระพุทธชินราชนะครับปีสองสี่แปดห้าครับพี่ นะปีสองสี่แปดห้าเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้เลยพี่นะนี่ครับ นี่นะครับเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้ครับพี่นะจัดได้จัดเลยนะครับพี่นะจัดได้จัดเลย นะครับไม่ต้องรอช้าครับพี่นะไหวเท่าไหร่ใส่เอานะครับ ไหวเท่าไหร่ใส่เอาเลยนะครับพี่นะจัดได้จัดนะครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับจัดได้จัดนะครับพี่นะ ไม่เคยหวงครับจัดได้จัดนะครับ ต่อมาครับพี่องค์นี้ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกรักหลวงปู่ไข่พิมพ์แข้งหมอนนะครับ นะเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับพี่นะหลังยันนะครับ นี่ครับเนื้อรักเนื้อทองเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่นะเอาไปเจ็ดร้อยบาทพี่เจ็ดร้อยบาทจัดได้จัดนะครับบอกเคยหวงนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่นะครับองค์นี้ครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับพี่นะปีสองพันห้าร้อยนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทพี่นะจัดได้จัดเลยนะครับบอกเคยหวงนะครับ ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มก้นระฆังนะครับแม่เราไปดูลูกนี้นะลูกร้องใหญ่นะ ฮะ อยู่กับแม่ เนี่ยครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นรูปหล่อก้นระฆังนะครับพี่ นะครับเป็นรูปหล่อก้นระฆังนะครับแบบนี้ครับ หลวงพ่อพรหม วัดช่องแคนะครับพี่นะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ องค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทครับพี่นะบอกเคยหวงจัดได้จัดเลยครับ ต่อมาครับองค์นี้ครับเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเท่าครับพี่นะเนื้อตะกั่วนะครับไข่ตะกั่วขึ้นเลยนะพี่นะ นี่ไข่ตะกั่วขึ้นเลยพี่นะนี่เห็นไหมขาวๆเนี่ยพี่เขาเรียกว่าไข่ตะกั่วนะพี่นะ นี่ครับบอกเคยหวงนะครับบอกเคยหวงนะครับจัดได้จัดเลยครับพี่นะ ไหวเท่าไหร่ใส่เอานะครับไหวเท่าไหร่ต่อรองเอานะครับ เจ็ดร้อยบาทครับพี่นะต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัด บ้านแคครับนี่ครับวัดบ้านแคนะครับเป็นเหรียญปีหนึ่งห้านะพี่นะปีหนึ่งห้าหลวงพ่อกวยนะครับ เอาไปในราคาเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับพี่นะจัดได้จัดเลยครับ ต่อมาครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อทองผสมนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะพี่นะ เป็นพระหล่อโบราณครับพี่พระหล่อโบราณ องค์นี้นะพี่เป็นพระปิดตาวัดนางสาวนะพี่นะวัดนางสาวเป็นพระหล่อโบราณนะ นะครับองค์นี้ครับเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะพี่นะนี่ครับผิวสวยๆเลยพี่นะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชครับพี่นะออกที่จังหวัดจันทบุรีนะหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะพี่ นะเหรียญนี้หลวงปู่ทิมปลุกเสกปีหนึ่งแปดนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองเนี่ย ปลุกเสกนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่พี่นะเหรียญพระเจ้าตากสินนะพี่นะนี่ครับ องค์ต่อมานะครับพี่นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าโบราณเลยพี่นะนี่เป็นเหรียญข้างอัดกระบอกด้วยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ วัดอมรินทารามนะครับหลวงพ่อโบสถ์น้อยครับพี่หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ สวยๆเลยครับพี่นะเอาไปเจ็ดร้อยบาทครับพี่นะบอกเคยหวงนะครับจะได้จัดนะครับ ต่อมาครับพี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นเหรียญผูกพัทธสีมานะครับหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญผูกพัทธสีมานะครับพี่นะครับ นี่ครับบอกเคยหวงนะครับจัดได้จัดนะครับอยากได้เท่าไหร่ใส่เอานะครับ ต่อมาครับพี่องค์นี้เป็นพระปิดตานะครับ นี่เป็นพระปิดตานะครับเก่าไม่ทราบที่นะครับแบบนี้ เขาเรียกว่าปิดตา ปิดตาเข่าบ่วงนะครับปิดตาเข่าบ่วงนะครับ นี่ครับเก่าไม่ทราบที่นะครับพี่นะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่ นี่ครับสวยๆเดิมๆพี่นะเหรียญเก่าบ้านๆเลยพี่นะกระไหลทองสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทครับพี่นะจัดได้จัดเลยนะครับบอกเคยห่วงนะครับพี่นะไหวเท่าไหร่ใส่เอาเลยนะพี่ นะครับ ยามเย็นแบบนี้นะครับพี่นะต้องการ ต้องการลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับพี่นะต้องการลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับ นะต่อมาองค์นี้นะครับองค์นี้เป็น เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อไป่วัดกำแพงรุ่นแรกครับพี่นะเขาบอกว่าหนังไม่เหนียวเนี่ยอย่าเที่ยว อย่าเที่ยววัดกำแพงนะครับหนังไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดกำแพงนะครับองค์นี้คือ สุดยอดนะครับสุดยอดสายเหนียวนะครับหลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับนี่คือโลหะหล่อจากนี่เลยนะพี่นะเนี่ยหล่อเป็นก้านชนวนพับมาด้านหลังเหมือนหลวงพ่อเงินเลยนะพี่นะ เนี่ยเนื้อโลหะเนี่ยเห็นไหมนี่ เนื้อโลหะเก่าใกล้เคียงนะพี่นะอันนี้คือ ออกปีสองสี่เจ็ดแปดนะครับนี่สองสี่เจ็ดแปดนะครับโลหะใกล้เคียงนะยุคหลวงพ่อเงินนะพี่นะ หลวงพ่อไป่วัดกำแพงครับสายเหนียวนะครับฝั่งทนนะครับว่างั้นนะ อ่าหนังไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดกำแพงนะครับ เจ็ดร้อยบาทครับพี่นะจัดได้จัดเลยนะครับ ต่อมาครับเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ไข่อ่าพิมพ์ไก่หางพวงครับพี่นะครับ เลี่ยมเดิมนะครับเลี่ยมเดิมนะครับจากวัดเลยพี่นะเลี่ยมเก่าเลยครับ นี่หลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานขี่ไก่ครับพี่นะ เนี่ยครับถ้าใครเนี่ยได้องค์นี้ไปนะพี่นะเขาเรียกว่า เป็นสิริมงคลมากนะครับพี่นะเพราะหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่เนี่ย ไก่เนี่ยหากินเก่งนะครับพี่นะไก่หากินเก่งนะครับพี่ นะครับปากเขาเนี่ยโอ้โหจิกไปทั่วนะครับพี่นะตามพื้นดินพื้นหญ้าเนี่ยไปทั่วนะไก่นะผมบอกเลย นะครับหากินเก่งครับพี่นะจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับพี่ นะครับองค์นี้ครับหลวงพ่อปานครับหลวงพ่อปานนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะจัดได้จัดเลยนะครับพี่นะบอกเคยหวงนะครับอยากได้สละเท่าไหร่ใส่เอาเลยนะครับพี่ๆนะ ต่อมาครับองค์นี้ครับเป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะพี่นะเหรียญหมุนเงินหมุนทองพี่นะ นี่หลวงปู่หมุนนะครับชื่อท่านดีมากครับหลวงปู่หมุนนะครับพี่นะตอนนี้ใครเรื่องติดติดติดขัดขัดอะไรนี่ลองใช้หลวงปู่หมุนดูนะพี่นะ นะครับลองใช้ดูนะครับพี่นะไม่แพงพี่นะเจ็ดร้อยบาทพี่สามองค์สองพันนะพี่นะจัดได้จัดเลยพี่นะจัดได้จัดเลยพี่นะราคาเบาๆนะครับเบาหวิวนะพี่นะเบาหวิวนะครับ อ่า ต่อมาครับพี่นะต่อมาเป็นเหรียญเศรษฐีนะครับเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับพี่นะ ปีสามหนึ่งครับพี่นะเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่วัดสแกนะพี่ นะครับนี่จัดได้จัดเลยพี่นะแบบนี้นะสวยๆเลยพี่นะนี่เห็นไหม นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกปีสามหนึ่งครับพี่นะ นี่ครับอยากได้เท่าไหร่ใส่เอาเลยนะครับเปิดไว้เจ็ดร้อยบาทพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะ ต่อมาครับพี่นะองค์นี้ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับพี่นะเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน เก่าๆมีรอยจานด้านหลังด้วยนะพี่นะนี่ นี่เก่าๆมีรอยจานเดิมๆเก่าๆมากับเหรียญอย่างนี้เลยนะครับพี่นะ นี่เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทพี่นะอยากได้เท่าไหร่ใส่เอานะครับเบาหวิวนะพี่นะเบาหวิวเลยนะครับ ต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนี่ นะครับนี่เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยเอาไปเจ็ดร้อยบาทพี่นะอยากได้เท่าไหร่ใส่เอานะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับจัดได้จัดเลยนะบอกเคยห่วงนะครับ ต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อผางนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อผางนะครับรุ่นแรกปีหนึ่งสองนะพี่นะ นี่นะนี่เหรียญหูเหรียญจะมีบ่าแบบนี้นะเห็นไหมมีบ่าเห็นไหม นี่นะครับนี่เหรียญหลวงพ่อผางนะพี่นะแต่ จัดได้จัดไปเลยครับอ้ายนะจัดได้จัดเลยนะครับพี่ นะต่อมาครับนี่หลวงพ่อคงนะครับนี่ผมบอกแล้วนะครับนะ เบาหวิวนะวันนี้นะเบาหวิวนะครับ เหรียญอ่าเป็นพระเนื้อดินนะครับพี่นะอายุนี่ โอ้หลักร้อยปีนะครับหลักร้อยปีนะครับพี่นะนี่ครับ ผงเนื้อดินนะพี่นะเนื้อดินหลวงพ่อคงนะหลวงพ่อคงนะครับนะ นี่เป็นพระตระกูลลำพูนนะพี่นะนี่ครับเบาวิวพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะจัดได้จัดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ต่อมาครับเป็นเหรียญ ครูบาวังนะครับครูบาวังนะครับพี่ไอ้ นะครูบาวังนะครับวัดบ้านเด่นจังหวัดตากรุ่นแรกนะ ปีศูนย์หกนะครับพี่นะเหรียญเนี่ยสวยๆเลยครับพี่นะเบาวิวนะพี่นะ นี่เบาวิวเลยนะครับเจ็ดร้อยบาทจะได้จัดเลยพี่นะเบาวิวนะครับวันนี้ นะครับต่อมาครับเป็นเหรียญจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะ เหรียญสวยมากพี่นะนี่นำไปให้แฟนให้ลูกคล้องได้เลยนะพี่นะนี่ครับมีเก็บไว้สักองค์ก็ดีเหมือนกันนะครับพี่นะจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่นะครับชื่อชื่อดีนะเป็นชื่อจอบเนี่ยครับนะ นี่หากินเก่งนะนี่ถ้าคว้าจอบคว้าเสียมนี่ได้ตังค์แน่นอนพี่นะครับนะ อ่านี่ครับนะอ่ะจัดไปนะ เจ็ดร้อยบาทพี่เจ็ดร้อยบาทพี่นะครับเบาๆพี่นะเบาหวิวเลยนะครับเบาหวิวเลยนะครับรูปหล่อปั๊มเข่ากว้างนะครับสวยแชมป์พี่นะ สวยแชมป์เลยพี่นะครับรูปหล่อปั๊มเข่ากว้างหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะ สวยแชมป์เลยพี่นะเป็นเนื้อทองระฆังนะครับพี่นะครับ นี่เป็นเนื้อทองระฆังนะครับวัดช่องแคหลวงพ่อพรหมนะพี่นะ เนี่ยเจ็ดร้อยบาทนะพี่เบาหวิวเลยพี่นะครับเบาหวิวเลย นะครับต่อมาครับพี่องค์นี้ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับเนื้ออัลปาก้าพิมพ์คอแอลนะพี่นะ นี่เป็นรูปหล่อสวยๆแบบนี้เลยครับพี่นะหลวงพ่อเงินนะพี่นะ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับพี่นะครับดูครับโค้ดคมๆนะครับ กิ่งดังนะพี่นะนี่กิ่งดังดีเลยพี่นะนะครับเจ็ดร้อยบาทครับพี่นะบอกเคยห่วงนะพี่นะจัดได้จัดไปนะครับไอ้ นะฮะต่อมานะครับพี่องค์นี้ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ เป็นเหรียญหน้าแก่นะครับพี่นะเป็นเหรียญรุ่นหน้าแก่นะครับ ปีหนึ่งเก้าพี่นะปีหนึ่งเก้าเหรียญหน้าแก่ปีหนึ่งเก้านะหลวงปู่ศรีนะครับ วัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ นี่จัดได้จัดไปเลยนะครับ อ่ะต่อมานะพี่นะต่อมาเป็นรูปหล่อปั๊มนะพี่นะรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมนะพี่นะ ปีศูนย์เจ็ดนะพี่นะปีศูนย์เจ็ดนะพี่ นี่เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปีศูนย์เจ็ดนะพี่นะนี่ สวยๆพี่นะสวยๆเลยนะครับพี่นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะสามองค์ สองพัน บาทนะพี่นะวันนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ นี่หรือสแกน คิว อาร์ Code ไลน์เข้ามาได้เลยนะพี่นะนี่สวยๆงามๆนะพี่นะพระวันนี้นะ ช่องทางการติดต่อบอกไปแล้วนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับสามองค์ สองพัน บาทนะครับพี่นะไหวเท่าไหร่จัดเอานะครับพี่นะจัดได้เลยนะครับ วันนี้นะครับฝากพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแชร์ไปพี่แชร์ไปแชร์ไปเยอะๆพี่นะครับคนจะได้รู้จักเยอะๆพี่นะแชร์ไปเยอะๆให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ มารับชมกันเยอะๆนะครับพี่นะอ่าช่วงนี้ ต้องการลูกค้าเป็นจำนวนมากครับพี่นะต้องบอกตรงๆจากใจเลยครับต้องการลูกค้าจำนวนมากนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ